ครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับมื้อนี้อยู่กับช่องเอกเกษตรสดชื่นครับพี่น้องครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านห้วยโจดครับมื้อนี้นะครับเพิ่นแนะนำมาให้มาหาแม่ท่านหนึ่งนะครับเพิ่นปลูกบักพริกนะครับมีเฮ็ดสวนนะครับผสมผสานนะครับแต่สิ่งสำคัญครับเพิ่นปลูกบักพริกนะครับเพิ่นบ่ได้ปลูกคือบ้านเฮาครับพี่น้องเพิ่นปลูกในกระสอบครับพี่น้องปลูกในกระสอบ มันจะดีนะครับกว่าการปลูกในดินแบบไหนนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับว่าเพิ่นมีการปลูกมาปลูกแล้วมาโดนบันไดแล้วนะครับปลูกแล้วผลผลิตมันดีบ่นะครับปลูกแล้วนะครับมันดูแลยากบ่นะครับปลูกแล้วมันดีจังไดนะครับในกระสอบให้พี่น้องพร้อมแล้วเอาไปรับชมเลยครับผมแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่ชื่อหยังครับผม
แม่นิยมจ้า
แม่นิยมเนาะครับเนาะแม่นิยมบ้าน
บ้านห้วยโจด
บ้านห้วยโจดนะครับบ้านห้วยโจดตำบลกุนไสอำเภอน้ำพองนะครับเนาะเอาแม่ว่าให้ฟังเนี่ย
จ้า แม่น
เขาปลูกบักพริกนี่อันนี้ปลูกในกระสอบมันบ่นี่
แม่นจ้า
โอ้เป็นจังไดมาจังไดก็ได้ปลูกในกระสอบแม่ว่าให้ฟังแหน่
อันก็ ที่แรกแม่ก็เบิ่งในอันเขาเฮ็ดอยู่ใน YouTube แหละลองแม่ก็เลยล้องมาเฮ็ดเบิ่ง
โอ ครับ
มันก็ดีกว่ากันก็ปลูกเฮาดินแบบเฮาปลูกในดินมันสิแน่นแม่นบ่หญ้าก็สิเสียดู
อืม ครับ
ปุ๋ยหยังเฮาก็สิอันนี้เฮานี่แหมปุ๋ยเฮานี่เฮาบ่ได้เปลียงปุ๋ยเปลียงหยังสิแหมเวลาใส่ปุ๋ยก็บ่ไหลถิ่มจังซี่แหม
โอ้ ปลูกในกระสอบนี่คือปลูกแล้วมันดีปลูกในดินปลูกมันแข็งมันบ่ดินบ่ดีมันบ่
จ้า ปลาดินมันแข็งมานี่หั่นดินมันบ่ดีเฮาก็เล้ยลองวิธีนี้เฮ็ดเบิ่ง
โอ ครับผมแม่ปลูกมาโดนบันไดแล้ว เฮ็ดแบบนี้
เพิ่งลองเบิ่งนี่ล่ะปีแรกนี่ล่ะ
อ๋อนี่คือเพิ่งลองได้ปีแรก
แม่น
เป็นยังไงแม่ก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่วิธีการปลูกอยากถามว่าเป็นยังไงเขาปลูกแบบนี้แล้วผลผลิตดีบ่
เฮาก็หาสอบมาเตรียมดินเตรียมหยังมานี่แหละเตรียมดินนี่ก่อน
บ่อันผลผลิตดีบ่เขาปลูกแบบนี้
ดีดีดีกว่าอยู่แต่หมามันกระดกแล้วก็มันว่าแห้งไว้เวลาเฮาหดนี่แหมื
ดี อืม อ ม
มันดีกว่ากันอยู่
ครับผมดินที่เขาใส่ผสมมีอย่างไรแม่
บ่มีหยังเลยนี่ปลูกตามภาษาที่ซื่อดินธรรมดาที่ซื่อแล้วก็แต่เฮาเอาปุ๋ยดำที่โรงงานเพิ่นแจกนั่น
นี่ อืม อ่ะเริ่มแรกแม่ เริ่มแรกอ่ะเริ่มแรกเขามีวัสดุก็คือ
ถุงปุ๋ย
กระถุงปุ๋ย
แม่นหาถุงปุ๋ยมา
ถุงปุ๋ยเนี่ยถุงปุ๋ยเนี่ยบ่จำเป็นต้องเป็นถุงไม้
แม่นถุงเก่าถุงนี้ก็ได้แม่นโอ้ย
ถุงเก่าก็ได้ แม่นบ่ครับ
แต่ว่าเฮาถุงใหม่แน่เลยดีบ่มัน
มันจังบ่พลอย
แม่มันจังบ่นี่ไว้
ครับมันยังบ่เปื่อยไว้เนาะ
แม่น
นะครับเอาเขาได้ถุงปุ๋ยแล้วเฮ็ดจังไดต่อแม่เฮ็ดจังไดต่อ
เอาขี้ดินใส่
ขี้ดินนี่เขาต้องผสมก่อนบ่เขาค่อยใส่กระสอบหรือบ่ใส่กระสอบเลย
บ่ ของแม่นี่เฮ็ดแม่ไปเฮ็ดไปทำตามธรรมชาติซื่อๆนี่
อ๋อ
เอาแต่ดินใส่ซื่อๆแล้วเขาก็เอา ปุ๋ยเอาฝุ่นใส่ทีหลังเวลาเขาปลูกแล้ว
แม่ใส่ดินแบบไหนแม่เอาดินแบบไหนใส่กระสอบ
ดินนี่แล้วดินโรงงานเฮานี่แล้วดินที่เขาแจมานี่แล้ว
โอ้ พี่น้องครับเพื่อพี่น้องบ่เข้าใจเนาะครับเนาะ
ดินธรรมดาเฮานี่ล่ะ
นะครับถ้าผู้ใดบ่มีดินโรงงานนะครับ เขาก็สามารถเอาขี้งัวขี้แกบนะครับผสมเป็นบ่แม่เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
แล้วค่อยยัดใส่กระสอบก็ได้
แม่น
เอาเราใส่ส่วนผสมเราเฮ็ดหยังต่อบัดนี้แม่
เฮาก็ มาปลูกแล้วก็เฮาบ่ต้องใส่หลายดอกอันนั้น
ครับ ดินใส่ประมาณไหนความสูงดิน
น่ะดินใส่ประมาณครึ่งถุงก็พอ
เครื่องสูงมันบ่โอ
ก็เพื่อว่าเฮาทับปากมันลงเฮาได้เอาปุ๋ยขี้คอกขี้งัวใส่
้ ครับ อืม ก็คือว่าความสูงจากดินขึ้นมาประมาณจักเซน
จากครึ่ง
50 เซน
ประมาณแล้วจักเซนนี่ก็เอาใส่ตามที่ว่า
เอาความเหมาะสมเนาะ
ความสะดวกเฮา
โอ้ ครับ แต่ว่าอย่าใส่หน่อย
แม่นเฮาก็ใส่หลายเติบ
ครับ ใส่
ใส่เครื่องนี่กาย ใส่เครื่องนี่ล่ะ ละเครื่องถุง เครื่องถุงนี่ล่ะ
ก็คือว่าใส่อย่างละครึ่งถุงเลย
แม่น
บัดนี้แม่ เฮาใส่ดินผสมแล้วปุ๊บ บัดนี้ต้นกล้าแม่ บ่ต้นบักพริกเนี่ย เป็นพันธุ์บักพริกพันธุ์หยังครับ
โอ้ย จักว่าพันธุ์อิหยังแล้วบ่ปลูก เอามากล้าเอาก็ปลูก
โอ้ อันนี้คือเฮากล้าเอาแม่นบ่นี่
อันนี้บักพริกเฮากล้าเอา
โอ้ กล้าเอา
บ่ได้ซื้อ
แล้วค่อยแยกมาใส่
แม่นเฮาก็อันนี้ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
โอ้
เฮาก็พอมันใหญ่แล้วเฮาก็ถอนถอนถอนมาปลูก
มาที่นี่แม่
ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าปีแรก
โอ้ อันนี้คือเฮาลองเบิ่ง
แม่น ถ้าว่าปีหน้าดีเฮาก็สิได้เฮ็ดใหม่
โอ้ อันนี้คือลองเบิ่ง
แม่น อันนี้แม่ลองเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าเก็บหาละมื้อแค่บ่ถึง 200 ต้นแม่นบ่ ก็ได้ประมาณมื้อละ 6 โล 7 โลได้
โอ้ มันแปลว่ามันแตกต่างจากที่เฮาเคยปลูกในดินแล้วแม่นบ่
แตกต่างกันอีหลี เพราะว่าแม่เคยปลูกก็ดีแล้วมันสิแน่นจังซี่แม่ เวลาหดน้ำแต่แห้งแน่นเฮา ซึ่งเฮาบ่มีเวลาเสียหญ้าเสียหยังนำจังซี่แหม
ครับผม ครับ
มันเป็นรายได้เสริมของแม่แหม
สมมุติจะต้นแม่อยู่นี่
ประมาณ 200 นี่ล่ะ
200 ต้น
แม่น
โอ้ 200 ต้นนี่คือออกหน่วยทุกต้นเลย
แม่น ดกอีกต่างหาก เก็บหลายรอบเด้นี่
พื้นที่เท่าไหร่นี่แม่ครับที่เฮาปลูกอยู่นี่
บ่รู้แล้ว ประมาณบ่พองานดอก ประมาณครึ่งงานนี่ล่ะ
ครึ่งงานแม่นบ่ ในกระสอบนี่ บัดนี้ระยะห่างเฮาวางไว้จังได๋แม่ ระยะห่างเฮาปลูกวาง
อันแล้วแต่ความเหมาะสมเฮา
โอ้
แล้วแต่เฮากะเอาประมาณ บ่ได้จำกัด เพราะว่าแม่เฮ็ดลองเบิ่งซื่อๆ แม่ทันได้เฮ็ดว่าแบบว่าให้มันเป็นแบบถาวร ลองเบิ่งซื่อว่าปีนี้เป็นจังได๋ ปีหน้าจังสิเฮ็ดใหม่
อันนี้ก็คือว่า อันนี้คือเฮาลองเบิ่งเนาะนะครับ แม่น วิธีการปลูกแรกๆ ก็คือเฮาก็ใส่ในดินก็ใส่แต่ว่าเอาดินที่สมบูรณ์
แม่น แม่น
ผสมใส่เนาะครับเนาะ บัดนี้ใส่ดินแล้วก็ใส่เครื่องกระสอบ
แม่น
แล้วก็วาง
แม่น
แต่ว่าความห่างนี่ก็อยู่ตามความเหมาะสมแม่นบ่ครับ
แม่น
เฮาก็เบิ่ง เฮาก็กะเอาว่าช่องพุ่มเขาประมาณเท่าใด
แม่น
แม่นบ่ครับ เฮาก็วาง
แม่น
บัดนี้กระสอบนี่ก็ได้ทั่วไปเลย ใส่ได้ทั่วไป
กระสอบเฮาก็หาซื้อมานี่ล่ะ ที่เขาขายนี่ล่ะ เฮาก็ไปหาเบิ่งว่ามันได้ อันนี้เดียวกัน ถุงระบบเดียวกัน แบบเดียวกัน
ครับ บักพริกนี่บ่จำเป็นต้องเอาพันธุ์ดีก็ได้บ่ครับ พันธุ์ทั่วไปก็ได้แม่นบ่
พันธุ์ทั่วไปก็ได้ อันนี้ลองเบิ่งซื่อๆ ปีนี้ แต่ว่าปีหน้าเฮ็ดดีกว่านี้ เพราะว่าปีนี้แม่ลองเบิ่งซื่อๆ ว่ามันสิได้ผลดีบ่ดี แต่ว่า
โอ้
หาลางต้นนี่เป็นร้อยพุ้นเด้ หลายกว่าร้อย เพราะว่าแม่เก็บไปหลายรอบแล้วนี่
ถุงหนึ่งเขาปลูกจักต้นแม่
แม่ก็ใส่สองแล้ว
โอ้ ใส่สองต้นเลยติ ต้นหนึ่ง
แม่ใส่สอง มันหลาย แม่ เดียวพริกเขามันหลาย
ครับผม
ใส่ไปเบิ่งสองต้น สองต้นเบิ่ง โอ้ กับเทื่อตายแล้วมึงสิแม่
โอ้ บัดนี้ถ้ามันขึ้นมาสองต้นแล้วว่าออกบ่หรือว่า
บ่ บ่ได้ออก ก็จังซี่แหละ นี่ก็เป็นจังซี่ ก็ไปนำกันจังซี่ แล้วก็ดกไปนำกันจังซี่ ครับผม ไปนำกันจังซี่แหละ
บ่ได้สมบูรณ์บ่แม่ เขาปลูกในกระสอบ
สมบูรณ์ดี
โอ้
แล้วก็บ่ค่อยเน่าอีกต่างหาก
โอ้ บ่ค่อยเน่าเลยติ
แม่น แม่น
บ่ค่อยมีโรคโคนเน่า บ่ค่อยมีโรค
บ่ แล้วก็บ่ค่อยได้ ใส่ยาฆ่าแมลง
โอ้ ใส่เคมีบ่อยู่นี่
บ่ บ่
บ่ใส่ ใส่แต่ขี้งัวเดียว คือเฮาผสมดินแค่เดียวจบเลยติ
แม่น ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาเฮาอยู่ อ๋อ ปุ๋ยไอ้
ปุ๋ย 15
แม่น แค่นั้นล่ะ
ใส่บำรุงเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ แต่ว่าถ้าเฮาปลูกในกระสอบเนี่ย ถ้าอาหารหรือว่าส่วนผสมที่เฮาใส่เขาเข้าไปเนี่ย เขาสิได้เต็มที่เนาะครับแม่เนาะ
แม่น
นะครับ เพราะว่าเขาปลูกในกระสอบเนี่ย
แม่น
บัดนี้เวลาให้น้ำแม่ให้น้ำแบบใด
นี่แล้วหดมื้อละเทื่อแล้ว เฮาก็หาบหดเอานี่แล้ว
โอ้ หาบหดเอาบ่ บ่ได้ใส่สายยางติ
ใส่ บ่ บ่ได้ใส่ เฮาก็ตักน้ำจากบ่อนี่แหละ หด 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 หด
ครับ
แต่ละมื้อนี่มันทันได้ นี่คือว่าลองเบิ่งปีแรก
โอ้
ปีต่อไปเฮาค่อยสิเฮ็ดแบบใหม่
ครับ
เพราะว่าอยู่ในสวนมีทุกอย่างเด้นี่ แม่เฮ็ดมีทุกอย่างเด้นี่
ครับ บัดนี้แม่ กลับมาอีกนิดนึงครับผม เฮาได้ขายเทื่อแล้วตั้งแต่เฮ็ดมา
เอ้า
ได้ขายจักรอบแล้ว
สี่ห้ารอบแล้วติ
สี่ห้ารอบแล้ว
แม่น
ป๊าด ได้รอบละจักบาท
ก็รอบมันก็บ่หลายเนาะ ก็รอบหนึ่งก็ประมาณ 200 300 จังซี่แหล้ว ประมาณส่ำนี้ล่ะ
ครับ แต่ว่าก็สะดวกสบายในการดูแลเนาะ
ก็เพราะว่ามันเป็นอัน มันก็สะดวกสบายกว่ากัน
ครับ หญ้าก็บ่ต้องห่วงเลย
หญ้าเฮาก็ นี่เฮาก็เสียออกนำแน่ เพราะจนดูมันก็ได้เสีย มัน
ครับ
มันบ่คือเฮาปลูกนำดินแม่นบ่ อันแล้วแต่ความสะดวกไผมันดอกนี่
โอ้ อันนี้วิธีนี้สามารถปลูกได้ทุกฤดูนะครับเนาะ
แม่น
หน้าหนาว หน้าฝนนี่บ่ต้องห่วงเรื่องดินเลย
แม่น หน้าฝนเฮาก็ปลูกได้
ครับผม ยกสูงเนาะครับเนาะโอ้
แม่น
บ่เป็นโรคโคนเน่า
แม่น
สมน้ำสมบูรณ์พร้อม อันนี้เขียวแล้วเนาะแม่เนาะ
เขียวดีนี่
ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ย ถ้าเข้าหน้าแล้งคือเหลืองแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นเหลืองนี่มันเขียวดี
เหลือง นั่นแล้ว อันนี้เขียวเลยครับ ลูกดกพร้อม
แม่น
ลูกดกพร้อม
เก็บไปบางอันมื้อเว้นนี่ นี่เก็บไปเว้นได้
ครับ
ประมาณ 6 โล แค่นี้แหละนี่
ครับ บัดนี้แม่ ขอถามอีกนิดนึงครับ เฮาเฮ็ดจังซี่นี่มันลำบากบ่แม่ เฮ็ดปลูกในกระสอบนี่
บ่ได้ลำบากหยังเลย
บ่ได้ลำบาก แม่น สะดวกพร้อม
แม่น สะดวก
แต่ว่ามันจะลำบากแค่ตอนที่เฮาผสมดินแม่นบ่
แม่น แต่ลำบากแต่ตอนเฮาเอาดินละที่แรก เฮาก็หาดินหาหยังมาใส่ถุง มันสิลำบากอยู่ช่วงแรก
ครับ
ต่อไปเฮาก็สบาย เพราะว่าปุ๋ยเฮาใส่ เฮาหยอดใส่ หยอดใส่ มันก็บ่ได้ไหลนี่แม่นบ่ มันสิอยู่กับนี่เลยแม่นบ่
ครับผม
แม่น
โอ้โห ก็คือว่าปุ๋ยเฮาไป เฮาบ่ต้องห่วงเลยว่าสิไหลไปนำน้ำ
ยิบๆ ไป เฮาก็บ่ได้ใส่
ครับ
เดือนละเทื่อก็ประมาณเดือนละเทื่อ
ครับ
เทื่อก็ 2 เดือนค่อยใส่ เพราะว่าบ่เน้นทางปุ๋ย ก็หดแต่น้ำธรรมดา
ฮอร์โมนเฮาใส่บ่ ฮอร์โมนแม่
บ่ บ่ บ่ได้ใส่หยัง
โอ้โห ฮอร์โมนบ่ได้ใส่เลยใส่แต่ปุ๋ยทางดินแค่นั้น
บ่ อันกะฉีดอันธรรมดาที่เพิ่นว่าเอ็มร้อย ผงชูรส
ครับ
น้ำเข้ามาแค่นั้นล่ะ
แม่ได้ฉีดบ่ ฉีดอยู่แม่นบ่
ฉีด ฉีด อ๋อ ฉีดสองเทื่อ
ครับผม
นี่แหละ แค่นี้แหละ
แม่ขายแพงบ่
ขาย เพิ่นขายโลละ 50 บาท
โอ้ แม่ขายโลละ 50 บาท
แม่น แต่ช่วงนี้ 50 บาทอยู่ ต่อไปอาจจะแพงช่วงสงกรานต์
โอ้ เพราะว่ามันแล้งเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น โอ้ เพราะว่ามันต้องบำรุงมาอีก
ครับผม
พยายามหดน้ำไว้เปียกๆ มัน
พื้นที่บ่หลายนะครับ แม่น พื้นที่แค่บ่ถึงงานเลยเนาะครับเนาะ
ปีหน้าสิเฮ็ดจัดระบบใหม่ บ่แล้วได้เราเฮ็ดแบบนี้สิ พื้นที่นี่สิได้ประมาณจัก 500 ต้น
ก็คือว่า เอ้า ผมขอถามแม่เนี่ย แม่ทดลองเฮ็ดแล้วนี่ แม่คิดว่าต่อไป ปีต่อไปแม่เฮ็ดแบบนี้บ่
เฮ็ด แม่เฮ็ดแบบนี้
แปลว่าปีนี้ได้ผลแล้ว
แม่น
ถือว่าโอเคเลย
แม่น
บัดนี้แม่ ผมอยากรู้ว่าตอนที่แม่เฮ็ดในดินกับตอนที่แม่เฮ็ดในถุงนี่ การที่เขาออกผลผลิตนี่ อันไหนออกเร็วกว่า ได้ดีกว่า
อันนี้
ในกระสอบแม่นบ่
แม่น ในกระสอบ
โอ้ ในกระสอบนี่ออกดีกว่าเลย
แม่น
สามารถควบคุมการออกได้ แม่น ควบคุมปุ๋ยได้แต่ถ้าอยู่ในดินนี่ควบคุมบ่ได้เลย
แม่น แม่น เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไหลถิ่มแล้วก็ดินแข็ง ดินอันนี้แม่นบ่
โอ้
ดี
ครับผม แบบนี้ดี
แม่น
100 เปอร์เซ็นต์
แม่น
โอ้ แต่ว่าสิหนักในตอนเฮ็ดแม่นบ่ครับ
แม่น
พอผลผลิตออกแล้วสบายเลยบาดนี้โอ้
แม่น
บาดนี้บ่มีโรคแมลงมันบ่แม่มาเกี่ยวข้อง
มันก็บ่ค่อยมีหยังเนี่ยล่ะ
ครับผม
จังซี่ก็นี่แหล้ว ธรรมดาเฮานี่แหล้ว
ครับ
แมลงมาหยังก็บ่ค่อยมีมารบกวน ขนาดบ่เคยใส่ยาฆ่าแมลงเด้นี่
ครับ เอาบัดนี้แม่ ผมลืมถามว่าหั่นนี่ ต่อถุงนี่เฮาลงทุนจักบาทก็คือ
เอ้า ถุงเฮาก็ซื้อมา
ถุงแม่ซื้อมาแม่นบ่
ซื้อมาเขาก็มาขายให้ ว่าสั่งเขาแน่ละ
ครับ
100 เขาก็เอามาให้
ถุงละจักบาทแม่ ตกต่อตัวถุงหนึ่งประมาณจักบาทถุงหนึ่ง
ซื้อนำเขา เขาสิบ่ขายถุงละบาทหนึ่งบ่เขา
อ๋อ ต้นทุนก็คือ
แต่ว่านั่นเขาสั่งนำเขาซื่อๆนี่ก็สิได้นี่เขาเฮ็ด
ครับผม
แต่ว่าเฮาซื้อทั่วไปก็สิหลายบาทอยู่นะ แต่ว่าปีหน้าแม่สิบ่ใส่ถุงปุ๋ย แม่สิใส่ถุงดำ ดำใหญ่นี่แม่
อ๋อ ใส่ถุงดำแม่นบ่ครับ
แม่น เพราะว่าเฮ็ดมาแล้วมันก็ดี มันก็ดีอีกอย่าง มันถุงใหญ่ๆ
ครับ
มันสิบ่แตกเร็ว อันนี้มันแตกเร็ว มันถืกแดด ถืกหยังมันก็กรอบแม่นบ่ถุงนี่
ครับ
แต่ว่าสิลองเบิ่ง
แต่ก็บ่แม่นปัญหา
แม่น
อ๋อ ลองเบิ่งไปเรื่อยๆ
แม่น
โอ้ ก็ถือว่าเป็น โทษนะครับแม่ แม่ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เห็นในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าหมู่อื่นผมบ่รู้ดอก แต่ว่าในชุมชนนะครับ เห็นแม่ผู้แรกนี่แหละ เฮ็ดในกระสอบครับ ส่วนมากจะปลูกในดินเนาะ
แม่น
นะครับ อันนี้เห็นปลูกในกระสอบ
แม่น
โอ้ ถ้าผู้ใดอยากได้กระสอบเนาะ อาจจะแบบ
ไปหาของ ไปซื้อตามร้านทั่วไปหั่น
หรือหาของเก่าไปขายแล้วขอกระสอบ
แม่น
แล้วของเก่ามาใส่ก็ได้
แม่น
โอ้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ
แม่นดีอย่าง
นะครับ ถ้าผู้ใดมีกระสอบเก่าที่มันบ่ได้ใช้งานเนาะแม่เนาะก็สามารถเอามาปลูกได้
แม่น
บ่จำเป็นต้องบักพริกก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
บักเขือก็ได้เนาะแม่เนาะ
ได้หมดทุกอย่าง บักเขือ บักเขือก็ปลูกได้ บักถั่วบักหยังก็ปลูกได้
ครับ
แต่ว่าปีนี้ว่าลองเบิ่งบักพริกก่อน แต่ว่ามันดกดีดีเด้นี่
โอ้ ดกดีครับผม ดกดี
ขนาดแม่เก็บมาจักรอบแล้วนี่ มื้อเว้นมื้อได้เก็บ
โอ้ เก็บบ่ทันเลยแม่นบ่
มันก็มื้อเว้นมื้อเก็บ
โอ้ คือมื้อเว้นมื้อ
แม่น
มื้อที่เก็บนี่ก็คือได้มื้อละ 200 ถึง 300
แม่น
โอ้ มีบ่ได้มื้อละ 500-600 ถึงพันมีบ่
มันน้อย มันก็บ่แค่นี้ล่ะ มันก็
อ๋อ นี่คือเขาทดลองบ่หลายเนาะ
เฮาทดลอง
แต่ว่าได้เงินก็ถือว่าได้เงินซุมื้ออยู่
แม่น เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นรายได้เสริมเฮาซื่อๆ
โอ้
ทำงานนำจังซี่
ครับผม โอ้ อันนี้เป็นงาน อันนี้รายได้เสริมแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นเฮ็ดงานประจำพร้อม
แม่น
ป๊าด ครับผม
ว่างจากงานเฮาก็ลงมาสวนมาเฮ็ดไปนี่ล่ะ บักถั่วบักหยังเฮาก็ได้
อันนี้เฮ็ดผู้เดียวบ่แม่
เฮ็ดกับพ่อน่ะ เฮ็ดสองคนนั่นล่ะ
โอ้ เฮ็ดกับพ่อสองคนแม่นบ่ครับ
แต่ว่ามันเริ่มสิมีแต่ผลผลิตนี่แล้ว มัน เฮาก็ได้ขายทุกมื้ออยู่
ครับผม เอานะครับ สรุปพี่น้องฟังใหม่นะครับ วิธีการเฮ็ดแล้วเราก็มีกระสอบนะครับเนาะ แล้วก็ดิน ดินนี่เฮาสามารถผสมเลยเด้ แม่นบ่ครับ
แก่ผสม
ความสูงก็อยู่ที่ความเหมาะสม
แม่น
ความห่างก็อยู่ที่ความเหมาะสมเนาะครับเนาะ แม่น นะครับ ต้นทุนก็บ่ได้หลายบาทต่อดอกต่อถุงนะครับ พี่น้องนะครับ อ่ะ นะครับ มื้อนี้นะครับ เพิ่นแนะนำมานะครับ ให้ผมมาหาแม่เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นที่แนะนำมานะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่เฮ็ดจังซี่ต่อไป แล้วก็พัฒนานะครับ คิดค้นต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเฮาใช้โซเชียลเนาะ จ้ะ ไปเบิ่งในโซเชียล แล้วก็เอามาประยุกต์ให้เฮาได้มีวิธีการลดทุนแรงเจ้าของเนาะครับ จากที่เฮาจะเคยขุดเนาะ ขุดหรือมันดินบ่ดี เฮาก็ใส่เอากระสอบเอา มันก็เฮ็ดให้เฮาสามารถที่จะควบคุมการผลผลิตของเฮาออกได้ดีนะครับ เอานะครับ ผมในฐานะนะครับ ช่องเอกเกษตรสดชื่นนะครับ ขอบคุณแม่หลายนะครับ ที่มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ อยากให้แม่ฝากถึงเกษตรกรที่เพิ่นอยากเฮ็ดนำเนี่ย แนวคิดแม่
ไผอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่ง
ครับ
มันก็ดีกว่าเฮาปลูกไอ้นำดิน
ครับ
มันดูแลรักษาง่าย หญ้าเฮาก็บ่ค่อยได้เสีย สำหรับซุมที่บ่มีเวลาเสียหญ้าเสียหยังซี้แหม
ครับ หรือผู้ใดมีหน้าบ้านเป็นซีเมนต์เนาะ แม่น ปลูกใส่ซีเมนต์ก็ได้เลย
ปลูกใส่หมดนำเฮือนนำหยังเฮานั่น
ครับผม
มันสิสะดวกสบาย คันเฮาบ่ใส่ถุงปุ๋ย เฮาก็ใส่อันตะกร้าก็ได้ แม่นบ่ ตะกร้าผ้า ถุงละลูก ครับ 20 บาท แต่ว่ามันปลูกนี่ไว้ดอก เขาสิเอา
ครับ อยู่นี่มีหลายอย่างเนาะ อยู่นี่มีหลายอย่างเลย ถ้าแม่นมีผู้ใดสนใจล่ะแม่ มีผู้ใดสนใจผลผลิตแม่ อยากซื้อผลผลิตกับแม่ มีเบอร์โทรบ่
มี
ครับ ขอเบอร์โทรแหน่
094
094
367
367
1094
1094 แม่หยังก่อ
แม่นิยม
แม่นิยมนะครับ บ้านโนน
บ้านห้วยโจด
บ้านห้วยโจดนะครับ จ้ะ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพองครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสิมาเบิ่งสวน มาเบิ่งงาน มาเบิ่งแบบอย่างนะครับ ก็มาเบิ่งได้นะครับ นี่ล่ะปลูกแบบบ้านๆ แม่น แต่ว่าผลผลิตได้เก็บ โอ้ย บ่หวั่นบ่ไหวเลยเนาะแม่เนาะ
ซุมื้อเนาะ
โอ้ เกือบซุมื้อเลย แม่น นะครับ เอานะครับ ขอให้แม่ได้ผลผลิตดีๆ ลูกค้าเข้ามาหลายๆ ครับแม่ครับ จ้ะ ถ้าผมมีโอกาสนะครับ หรือมีทุนในอนาคตนะครับ ก็จะเฮ็ดปุ๋ยดีๆ มาให้นะครับ จ้ะ มาส่งเสริมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอเป็นสื่อกลางนะครับ ในการถ่ายทอดนะครับ ให้ FC เฮาได้เบิ่งนะครับ วิธีการเฮ็ดเกษตรนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีคิดใหม่เนาะแม่เนาะ เบิ่งจากยูทูบ เอาจากยูทูบนะครับ มาพัฒนาต่อนะครับ ก็ขอให้แม่พัฒนาต่อไปนะครับ จ้ะ ปีหน้าบ่แน่อาจจะได้เห็นเพิ่นปลูกแบบ
หลายกว่านี้แม่นบ่
โอ้ ปลูกแบบบ่แม่นในกระสอบเลย อาจจะปลูกแบบในน้ำในหยังก็ว่ากันไปนะพี่น้องครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ช่องเอกเกษตรสดชื่น ขอบคุณแม่หลายครับ สดชื่นบ่ครับแม่ เฮ็ดเกษตรแบบนี้
ชื่นจ้ะ
โอ้ ครับผม
สบายใจ เฮาบ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับไผมาฮั้วมาสวนเฮานี่
ครับผม
รายได้เฮาก็มีทุกมื้อ
ครับผม มีรายได้เสริมบวกเนาะครับเนาะ
แม่น
นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานประจำ แล้วก็เป็นหนึ่งงานเสริมที่ควบคู่กันไปนะครับ ยามมื้อเว็นก็เฮ็ดงาน ยามมื้อแลงก็เฮ็ดงานสวนเฮานะครับ ก็ถือว่าเป็นหม่องพักผ่อนเฮาไปนะครับ เอานะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆ ครับผม
จ้า จ้า
ครับ ขอบคุณครับผม